สวัสดีครับ มาทาน
นั่งรถทัวร์ไปดีกว่า
กะเพราหมูชิ้น
ไปจ้างกับมาแต่ก็หนึ่ง
ร้านใน มหาวิทยาลัยราชภัฏอุบล ก็เลยแวะมาทาน ใส่พริกไทยไปหน่อย
มันจะมารถทัวร์เนี่ยกูละสองพันสองพันกูกัน
ออกเยอะมาก
คนนั้นเขาจะนั่งรถทัวร์รู้เลย
เอาหมูชิ้น ของหวาน
ต้องเอาขนาดนั้นนั่งกูต้องเป็นจะนั่งอู้คนหมดเขาบอกเขาไม่ได้มีเบาะนั่งข้างเนี่ยเขาก็เบาะเขา นั่งเขาต้อง เบาะเขาก็ไม่มีเบาะเขาก็นั่ง เขาไปน้อยนั่งมากับแม่เขาไม่มี ทำมือหนังสือสื่อตัวให้เลยคือที่นั่งเบาะเออ
ตัวเองก็ยังไม่ได้นั่งหัวตักตัวเอง
เออรีบพาไปดอกนั่งรถไฟไปคนละสิบห้าสิบแปดบาท
เออรถไฟหอดว่าก็เห็นเด็ก
มันลงกรุงเทพเด็กมันหอด
อ๋อเห็นคิวรถไฟอยู่ไกลอยู่